ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net
ภาษาเยอรมันเพื่อการท่องเที่ยว โดย อาจารย์ปริศนา ธาตุโลหะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง Guten Tag, liebe Zuhörer. รายการภาษาเยอรมันเพื่อการท่องเที่ยวได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ คราวนี้เป็นตอนที่ 12 ชื่อตอนว่าที่บริษัทนำเที่ยว เขาไปทำอะไรกันคะที่บริษัทนำเที่ยว ก็ต้องไปหาข้อมูลนะคะ ข้อมูลเพื่ออะไรเพราะอะไร ก็มีเหมือนกันนะคะ บางครั้งหลังจากที่ได้ท่องเที่ยวไกลๆไปสักพักหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ๊ะเรามัวแต่ไปเที่ยวไกลๆนะฮะในขณะที่สิ่งที่น่าสนใจที่อยู่ใกล้ๆตัวก็ยังไม่เห็นจะรู้จักดีเลย และในปัจจุบันนี้มีการจัดเที่ยวทางวัฒนธรรมภายในวันเดียว หากต้องการนะคะ ผู้ที่อยากจะเที่ยวเนี่ยก็ไปหาข้อมูลแล้วก็รายละเอียดต่างๆ ได้ที่บริษัททัวร์ค่ะ เพราะว่าที่บริษัททัวร์เนี่ยเขาก็มีผู้มีประสบการณ์แล้วก็บุคลากรพร้อมนะคะก่อนที่จะไปดูบทสนทนาก็มาดูคำศัพท์กันก่อนนะคะ ว่าวันนี้เราจะใช้คำศัพท์อะไรกันบ้าง ก็ต้องมีการพูดถึงราคาละค่ะ ราคาต่อวันนะคะ ก็จะเรียกว่าบาท pro Tag บาท pro Tag ราคากี่บาทต่อวันก็ว่ากันไป beginnen beginnen เริ่มต้น Boot Boot เรือ อันนี้เรือหลายๆลำนะคะ Danke für Danke für ขอบคุณสำหรับอะไรก็แล้วแต่ Dann Dann แล้วก็ Die Broschüre Die Broschüre แผ่นพับข้อมูล Die Information Die Information ข้อมูลอันนี้ Die Tour Die Tour การท่องเที่ยวอันนี้ Ein Boot für Ein Boot für เรือสำหรับ นั่นก็คือว่าสำหรับกี่คนนะคะ เรือกี่ที่นั่งนั่นเอง Eine Tagestour Eine Tagestour การท่องเที่ยวภายในหนึ่งวัน Eins หรือ ein Boot Eins หรือ ein Boot เรือหนึ่งลำ ทั้งนี้หมายความว่าคำว่า eins ในที่นี้เป็นคำย่อของ ein Boot เรือหนึ่งลำ Eine Tagestour machen Eine Tagestour machen เที่ยวชมเมืองภายในหนึ่งวัน หรือเที่ยวชมอะไรก็ตามค่ะ คือท่องเที่ยวภายในหนึ่งวัน Eine Töpferei Eine Töpferei โรงงานปั้นหม้อ Empfehlen Empfehlen แนะนำ Klingen Klingen ฟังดูนะจะดีหรือไม่ดีอีกเรื่องหนึ่ง ภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า sounds นะ it sounds อะไรก็แล้วแต่นะคะ Kommen vorbei Kommen vorbei แวะมา Das Heimatmuseum Das Heimatmuseum พิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน Mieten Mieten เช่า Mit Benzin Mit Benzin พร้อมน้ำมัน ก็หมายความว่าเราจะไปเช่าอะไรก็ตาม เขาจะเติมน้ำมันมาให้เราเต็มนะคะ Mit Benzin Mit Benzin พร้อมน้ำมัน Morgens Morgens ตอนเช้าคือช่วงเช้าของวันนะคะ Nachmittags Nachmittags ตอนบ่ายหรือว่าช่วงบ่าย Noch einmal Noch einmal อีกครั้ง Personen Personen บุคคล อันนี้ก็หลายๆคนนะคะ Schwimmender Markt Schwimmender Markt ตลาดน้ำ Sommerpalast Sommerpalast พระราชวังฤดูร้อน Tempelbesuch Tempelbesuch การเที่ยวชมวัดวาอาราม Teuer Teuer แพง Vorbei Vorbei ผ่านไป คือผ่านไปแล้ว เวลามันผ่านไปแล้ว เหตุการณ์มันผ่านไปแล้ว Uns Uns เรา อันนี้ก็เป็นอีกรูปหนึ่งของคำว่าเรานะคะ นั่นเป็นคำศัพท์นะว่าคำอะไรหมายความว่าอย่างไร ทีนี้ลองมาฝึกออกเสียงค่ะ Boote Boote. Beginnen, beginnen. Danke für, danke für. Dann, dann. Die Broschüre, die Broschüre. Die Information, die Information. Die Tour, die Tour. Ein Boot, ein Boot. Eine Tagestour, eine Tagestour. Eine Töpferei, eine Töpferei. Eins, ein Boot. Eins, ein Boot. Empfehlen, empfehlen. Für, für. Klingen, klingen. Kann, kann. Kommen vorbei, kommen vorbei. Das Heimatmuseum, das Heimatmuseum. Machen, machen. Mieten, mieten. Mit Benzin, mit Benzin. Morgens, morgens. Nachmittags, nachmittags. Noch einmal, noch einmal. Personen, Personen. Schwimmender Markt, schwimmender Markt. Der Sommerpalast, der Sommerpalast.
Ein Tempelbesuch. Ein Tempelbesuch. Teuer. Teuer. Vorbei. Vorbei. Uns. Uns. ช่วงก่อนพักคุณผู้ฟังก็ได้เรียนรู้คำศัพท์แล้ว แล้วก็ได้ฝึกออกเสียงแล้วนะคะ ตอนนี้ดิฉันจะนำคำศัพท์เหล่านั้นมาผูกเป็นประโยคค่ะ เราจะพูดให้ฟัง ถ้าเป็นไปได้อยากให้คุณผู้ฟังได้พูดตามนะคะ ดิฉันจะบอกความหมายด้วย 5000 Baht pro Tag mit Benzin. 5000 Baht pro Tag mit Benzin. วันละ 5,000 บาทพร้อมน้ำมัน Danke für die Information. Danke für die Information. ขอบคุณที่ให้รายละเอียด Das klingt gut. Das klingt gut. ฟังดูดีนี่ Hier ist die Broschüre. Hier ist die Broschüre. นี่ค่ะแผ่นพับ Ist das möglich? Ist das möglich? ได้ไหม ทำได้ไหม อันนี้ใช้ได้ทุกกรณีนะคะ ในการที่เราจะถามเขาว่าอันนี้ทำได้ไหม ใช้ได้ไหมนะคะ Morgens ein schwimmender Markt. Morgens ein schwimmender Markt. ตอนเช้าก็เที่ยวตลาดน้ำ Dann eine Töpferei oder ein Tempelbesuch.
Dann eine Töpferei oder ein Tempelbesuch. แล้วก็ไปเที่ยวโรงปั้นหม้อหรือว่าชมวัดสักวัดหนึ่ง Nachmittags das Heimatmuseum. Nachmittags das Heimatmuseum. ช่วงบ่ายชมพิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน Oder der Sommerpalast. Oder der Sommerpalast. หรือไม่ก็พระราชวังฤดูร้อน Wann und wo beginnt die Tour? Wann und wo beginnt die Tour? รายการเที่ยวที่ว่าเนี่ยจะเริ่มเมื่อไหร่แล้วก็ที่ไหน Wäre das was für Sie? Wäre das was für Sie? ไอ้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันจะตรงกับที่คุณต้องการไหม Was kann ich helfen? Was kann ich helfen? ผมจะช่วยอะไรได้บ้าง หรือว่าฉันจะช่วยอะไรได้บ้าง Was können Sie uns empfehlen? Was können Sie uns empfehlen? คุณพอจะแนะนำอะไรให้แก่เราได้บ้าง Wie teuer ist das? Wie teuer ist das? มันแพงแค่ไหน ราคาเป็นยังไง Wir haben Boote für 12, 13 und 22 Personen. Wir haben Boote für 12, 13 und 22 Personen. เรามีเรือสำหรับ 12 13 แล้วก็ 22 คน หรือว่า 22 ที่นั่ง Wir haben viele Angebote. Wir haben viele Angebote. เรามีโปรแกรมเที่ยวหลายอย่าง Wir kommen noch einmal vorbei. Wir kommen noch einmal vorbei. แล้วเราจะแวะมาใหม่ Wir möchten eine Tagestour machen. Wir möchten eine Tagestour machen.
ที่นี่
เราสนใจโปรแกรมเที่ยวภายใน 1วัน
สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา
Wir möchten eins mit 12 Personen mieten.
ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่
Wir möchten eins mit 12 Personen mieten.
92 เมกะเฮิรตซ์
เราอยากจะเช่าเรือสักลำสำหรับ 12 คน Wir möchten ein Boot mieten.
Wir möchten ein Boot mieten. เราอยากจะเช่าเรือสักลำ ตอนนี้เราก็จะนำประโยคต่างๆนั้นมาผูกเรียบเรียงเป็นบทสนทนาค่ะ ทีนี้ในการท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ การที่จะรู้จักชีวิตความเป็นอยู่แบบชาวบ้านแท้ๆเนี่ย การนั่งเรือชมบ้านชมเมืองหรือว่าวัดวาอารามก็น่าสนใจนะคะ แล้วก็เป็นการปลดปล่อยจากชีวิตที่จำเจจากงาน หรือว่าจากปัญหาที่ต้องคอยแก้ในที่ทำงาน ทีนี้การที่เราจะไปเที่ยวเนี่ยเราก็ต้องหาข้อมูลเรื่องเวลาเรื่องค่าใช้จ่าย แล้วถึงจะตัดสินใจ บทสนทนาที่จะได้ฟังก็จะเป็นบทสนทนาระหว่างนักท่องเที่ยวและก็พนักงานของบริษัทให้เช่าเรือค่ะ พนักงานของบริษัทให้เช่าเรือก็เป็นฝ่ายที่ทักทายขึ้นก่อนนะคะ ต้อนรับลูกค้าดีๆหน่อย Guten Tag, was kann ich helfen? Guten Tag, was kann ich helfen? สวัสดีครับ ผมจะช่วยอะไรได้บ้าง Guten Tag, wir möchten ein Boot mieten. Guten Tag, wir möchten ein Boot mieten. สวัสดีค่ะ เราอยากจะเช่าเรือสักลำหนึ่ง Ist das möglich? Ist das möglich? จะได้ไหม มีหรือจะไม่ได้ พนักงานก็ตอบว่า Natürlich. Natürlich. ได้สิครับ Wir haben Boote für 12, 13 und 22 Personen. Wir haben Boote für 12, 13 und 22 Personen. เรามีเรือสำหรับ 12 13 แล้วก็ 22 คน Wir möchten eins für 12 Personen. Wir möchten eins für 12 Personen. เราอยากจะเช่าเรือสักลำหนึ่งเอาสำหรับ 12 คน Wie teuer ist das? Wie teuer ist das? ราคาเป็นยังไง แพงไหม 5000 Baht pro Tag mit Benzin. 5000 Baht pro Tag mit Benzin. ก็วันละ 5,000 บาทพร้อมน้ำมัน แพงไปละมั้งคะ เขาถึงตอบอย่างนี้ค่ะ Danke für die Information. Danke für die Information. ขอบคุณที่ให้รายละเอียด Wir kommen noch einmal vorbei. Wir kommen noch einmal vorbei. แล้วเราจะแวะมาใหม่ ต้องไปตัดสินใจอีกทีนะคะ 5,000 บาทก็ไม่ใช่น้อยๆสำหรับเรือ 12 ที่นั่งนะคะ ตอนนี้เราพักกันสักครู่นะคะ แล้วเราค่อยมาฟังบทสนทนาอีกบทหนึ่งค่ะ คุณผู้ฟังคะ ตอนนี้เรามาฟังบทสนทนาอีกบทหนึ่งนะคะ เป็นการสนทนาระหว่างนักท่องเที่ยวกับพนักงานในบริษัททัวร์ค่ะ นักท่องเที่ยวก็ไปหาข้อมูลที่จะท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมภายใน1วัน ลองฟังดูค่ะ เขาคุยกันว่าอย่างไร Guten Morgen, wir möchten eine Tagestour machen. Guten Morgen, wir möchten eine Tagestour machen. สวัสดีค่ะ เราสนใจโปรแกรมเที่ยวภายใน1วัน Was können Sie uns empfehlen? Was können Sie uns empfehlen? คุณพอจะแนะนำอะไรให้เราได้บ้าง นี่ก็เรียกว่าบรรยายไปใหญ่เลยนะคะ Morgens ein schwimmender Markt. Morgens ein schwimmender Markt. ตอนเช้าก็เป็นตลาดน้ำสักแห่งหนึ่ง Dann eine Töpferei oder ein Tempelbesuch. Dann ein Töpferei oder ein Tempelbesuch. แล้วก็ไปเที่ยวโรงปั้นหม้อ หรือว่าชมวัดสักแห่งหนึ่ง Nachmittags das Heimatmuseum. Nachmittags das Heimatmuseum. ช่วงบ่ายชมพิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน Oder der Sommerpalast. Oder der Sommerpalast. หรือไม่ก็พระราชวังฤดูร้อน Wäre das was für Sie? Wäre das was für Sie? อันนี้พอจะตรงกับที่คุณต้องการหรือเปล่าคะ Das klingt gut. Das klingt gut. แขกก็ตอบว่า เออ ฟังดูดีนี่ Wann und wo beginnt die Tour? Wann und wo beginnt die Tour? รายการเที่ยวที่ว่าเนี่ยจะเริ่มเมื่อไหร่แล้วก็ที่ไหน Wir haben viele Angebote. Wir haben viele Angebote. เรามีหลายโปรแกรมเที่ยวมากเลย Hier ist die Broschüre. Hier ist die Broschüre. นี่ค่ะ แผ่นพับ Danke. Danke. ขอบคุณ ก็เรียกว่าเป็นการตัดบทที่ดีนะคะ ให้ไปศึกษาเองนะคะไปอ่านเอาเองว่าอยากจะสนใจ อยากจะเที่ยวโปรแกรมไหนสนใจโปรแกรมไหน นั่นก็เป็นบทสนทนาอีกบทหนึ่ง คราวนี้จะให้คุณผู้ฟังได้ฟังบทสนทนาตั้งแต่ต้นจนจบโดยไม่มีการแปลนะคะ Guten Tag. Was kann ich helfen?
Guten Tag, wir möchten ein Boot mieten. Ist es möglich? Natürlich. Wir haben Boote für 12, 13 und 22 Personen. Wir möchten eins für 12 Personen. Wie teuer ist das? 5000 Baht pro Tag mit Benzin. Danke für die Information. Wir kommen noch einmal vorbei. นั่นก็เป็นบทสนทนาบทแรกนะคะ บทต่อมาค่ะ Guten Morgen, wir möchten eine Tagestour machen. Was können Sie uns empfehlen? Morgens ein schwimmender Markt, dann ein Töpferei oder ein Tempelbesuch. Nachmittags das Heimatmuseum oder der Sommerpalast. Wäre das was für Sie? Das klingt gut. Wann und wo beginnt die Tour? Wir haben viele Angebote. Hier ist die Broschüre. Danke. ทั้งหมดนั่นก็เป็นบทสนทนาที่ไม่มีคำแปลนะคะ คุณผู้ฟังพอจะฟังออกไหมคะว่าเขาจะไปเที่ยวไหนกันบ้าง หรือว่าโปรแกรมทัวร์เนี่ยเขาไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง เรามาทบทวนคำศัพท์อันนั้นดีกว่านะคะคำศัพท์เที่ยวภายใน1วันเขาเรียกว่า Tagestour Tagestour Wir möchten eine Tagestour machen. Wir möchten eine Tagestour machen. ทีนี้สถานที่ท่องเที่ยวมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมี eine Töpferei eine Töpferei โรงงานปั้นหม้อค่ะ Das Heimatmuseum Das Heimatmuseum พิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน Schwimmender Markt Der Schwimmender Markt ก็ตลาดน้ำ Der Sommerpalast Der Sommerpalast ก็เป็นพระราชวังฤดูร้อน แล้วก็ Tempel Tempel อันนี้วัดไหนสักวัดหนึ่งนะคะ ลองฟังดูอีกสักนิดดีไหมคะว่าเจ้าหน้าที่เขาเสนอแนะอะไรบ้าง Wir haben viele Angebote. Wir haben viele Angebote. โอ้ยเรามีรายการมากมาย อันนี้พูดแบบนี้แสดงว่าตัดบทแล้วค่ะ อย่าถามมากเลยเอาไปศึกษาเองแล้วกัน Hier ist die Broschüre. Hier ist die Broschüre. นี่โบรชัวร์คุณไปอ่านเอาเอง ทีนี้นักท่องเที่ยวยังมีบางคนนะคะ ก็เรียกว่ายังชอบตื้อนะคะ ก็จะถามอีกว่า Was können Sie uns empfehlen?
Was können Sie uns empfehlen? มันมีเยอะจริงๆนะคะ ก็ไม่รู้จะไปเที่ยวยังไง ให้คุณแนะนำหน่อยไม่ได้หรือ Was können Sie uns empfehlen? Was können Sie uns empfehlen? นี่ก็เลยบอกว่าเอางี้ละกัน Wir besuchen eine Töpferei. Wir besuchen eine Töpferei. เราไปเที่ยวโรงงานปั้นหม้อสักแห่งหนึ่ง Wir besuchen einen Tempel. Wir besuchen einen Tempel. เราไปชมวัดสักแห่งหนึ่งสักวัดหนึ่ง Wir besuchen das Heimatmuseum. Wir besuchen das Heimatmuseum. เราจะไปเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านของจังหวัดหรือว่าสถานที่ที่เราจะไป Wir besuchen den Sommerpalast. Wir besuchen den Sommerpalast. เราจะไปเที่ยวชมพระราชวังฤดูร้อน ถ้าคุณผู้ฟังสังเกตนะคะ ดิฉันจะพูด Artikel คือคำนำหน้าคำนามเนี่ยต่างกันนะคะ eine Töpferei besuchen หรือว่า einen Tempel besuchen อันนี้เราพูดสักแห่งหนึ่งสักที่หนึ่ง eine Töpferei besuchen oder einen Tempel besuchen เพราะอะไรคะ เพราะว่าโรงงานที่ว่าเนี่ยมันมีหลายแห่งแม้แต่ในจังหวัดเดียวในอำเภอเดียวมันก็มีหลายแห่ง หรือแม้แต่วัดในท้องที่เดียวมันก็มีหลายแห่งนะคะ แต่ว่าเราจะพูดว่า Wir besuchen das Heimatmuseum. Wir besuchen das Heimatmuseum. ในที่แห่งใดแห่งหนึ่งเนี่ยจะมีพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจริงๆเนี่ยนะคะหนึ่งแห่งเสมอไปนะคะ เป็นส่วนใหญ่เอางี้แล้วกันนะคะ หรือพระราชวังฤดูร้อนเนี่ยค่ะ ในอำเภอหนึ่งจังหวัดหนึ่งก็มีวังเดียวล่ะค่ะ เพราะฉะนั้น Artikel จึงเปลี่ยนออกไปใช้ Wir besuchen den Sommerpalast. Wir besuchen den Sommerpalast นะคะ เอาละค่ะ วันนี้เวลาก็ได้หมดลงแล้ว เอาไว้พบกันใหม่คราวหน้านะคะ จะเป็นเรื่องอะไร เอาไว้ฟังกันคราวหน้าค่ะ Auf Wiederhören, bis zum nächsten Mal.
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net